กอดรัด Field Trip แขกรับเชิญของเราครับ
กอดรัด Field Trip
คุณตุ๊กชนกวนันท์
นี่
วันนี้มี DIY มาชวนทำที่ใส่อยู่ face shield ทำเองได้เลย
ช่วงจริงหรือไม่จริง
หรือไม่จริงตัวแม่สายแฟชั่น ชัดเจนในสไตล์ จ้างหลักล้านให้เปลี่ยนลุคเซ็กซี่ พี่ตุ๊กก็ say no จริงหรือไม่จริง
ตอบว่าไม่จริงไม่ชอบเปลี่ยนลุค
แต่ช่วงไปเที่ยวทะเลก็แอบเอ็กอยู่นะเราอะ
เอ๊ะ
เวลาองค์แม่ประทับร่างทีไร พี่ตุ๊กน่ากลัวยิ่งกว่ายักษ์
ถ้าเราจะเอาจริงเราก็ต้องแบบให้มันเข้มแข็ง
เพราะคำว่าแม่เลยคาดหวังในตัวลูกมากเกินไปทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกอึดอัด
สตรองเบอร์ไหนคนอย่างแม่ก็ต้องเสียน้ำตาให้กับซีนหวานจากลูกรักจริงหรือไม่จริง
นี่ไงใครเอาน้ำส้มคั้นมาให้มันเตียน
คุณแม่ยุค 2020 เลี้ยงลูกอย่างเดียวไม่ได้ต้องหาความสุขใส่ตัวเองด้วย
คนจะนึกว่าพี่ตุ๊กแบบเหมือนอุทิศทุกอย่างให้ลูกแต่ว่ามันก็มีคนหนึ่งเคยพูดซึ่งมันจริงนะจะบอกว่าแม่รอดลูกก็รอด
ค่ะ
ผมเห็นหนุ่มหล่อหน้ามน
อุ้ย
ยืนอยู่ข้างนอกที่มาพร้อมๆพี่คือใคร เมนูที่เราจะทำในวันนี้นะครับก็คือชุดน้ำพริกกะปิกินคู่กับปลาทูทอดนั่นเอง
เหมาะมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคนที่ทำอาหารไม่ค่อยเป็นเหมือนหนูเนี่ย
พอดีเลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นน้ำพริกกะปิที่กินคู่กับปลาทูทอดนะคะ อยากให้พี่ตุ๊กเนี่ยให้กำลังใจคุณแม่ทั้งหลายที่เลี้ยงเดี่ยว ให้เขามีกำลังใจมากขึ้น
โอ้ย ใช่ให้กำลังใจค่ะให้กำลังใจจริงๆเพราะว่าตระหนักแล้วก็รู้แล้วก็เข้าใจว่าเหนื่อยขนาดไหนถ้าจะให้กำลังใจก็คือจะบอกว่านอนตื่นมาก็หายแล้วก็จะมีแรงใหม่เพราะฉะนั้นจะบอกว่าอย่างน้อยก็มีคนรับรู้ว่าคุณเหนื่อยขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะสู้ๆนะคะ
กอดรัด Field Trip